มื้อนี้พาผู้สาวเขาโรงแรมพนักงานถามผมว่าแหม พามาไม่ช้ำหน้าเลยนะผมตอบไปว่าเพิ่งมาครั้งแรกครับพนักงานตอบมาว่าเปล่าครับหมายถึงน้องผู้หญิงครับ เพื่อนๆนักเดินทางเคยเป็นเหมือนผมไหมครับเวลาเราต้องการจะไปนู่นไปนี่นะมันคลาดเคลื่อนทุกทีเลยฮะเมื่อวานเหมือนกันผมเหมาแท็กซี่จากกรุงเทพไปสมุทรสงครามแท็กซี่ ไปส่งผมที่แม่กลองเฉยเลย เอานะครับเพื่อนๆคนไหนนะฮะต้องการที่ขายราคาถูกนะครับที่มันเยอะที่ร้ายคัก ว่าจะขายราคาถูกนะฮะดูที่กว้างใหญ่นะครับ นะ เออ แต่ไม่รู้ว่าเป็นที่ของใคร มื้อนี้แฟนขอหย่าร้างปีหน้าเขาจะเอาผัวใหม่ ก่อนเซกู๊ดบายมันถามผมว่าแล้วมึงเมื่อไหร่จะเอาเมียใหม่สักทีผมตอบมันไปว่าชาตินี้มีเมียมึงคนเดียวก็พอแล้วเอ้าทำไมล่ะคะ อ๋อปีหน้ากูก็เอาผัวใหม่เหมือนมึงนั่นแหละ เป็นปีแล้วเมียงอนสู้มือตากแม่นี่หยัง ล้างถ้วยล้างจานถูบ้านทำอาหารผมทำหมดผมสงสัยก็เลยถามมันว่ามึงงอนกูเรื่องอีหยัง มันตอบว่ามึง ไม่ทำการบ้าน ตั้งแต่รู้จักกับแฟนคนนี้ข้อห้ามเยอะจังห้ามดื่มห้ามสูบห้ามเที่ยวห้ามกลับดึกที่สำคัญ ห้ามมีเมียน้อย ผมก็เลยถามไปว่าแล้วข้อห้ามหมดยังมันบอกว่าหมดแล้ว งั้นกูก็มีผัวน้อยได้สิ ตั้งแต่แต่งงานมาโดนเมียลาสู้มือสู้เว้น เมื่อวานไปปรึกษาหลวงพ่อว่าพอมีของขลังป้องกันเมียหล่าไหมหลวงพ่อบอกว่าถ้าของขลังนั้นมีจริงกูไม่หนีมาบวชดอก ช่วงนี้หน้าฝนเห็ดป่าออกได้ได้วิธีสังเกตเห็ดอันไหนมีพิษล้างเห็ดให้สะอาดเอามาต้มหรือว่ามานึ่งก็ได้ยกตั้งโต๊ะปกติให้เมียกินก่อนเฮาขอโตไปตลาดถ้ากลับมาเมียน้ำลายฟูมปากแสดงว่าเห็ดนั่นมีพิษ มื้อเช้าใส่น้องชายไปซื้อหวยแปดเก้าย้ำมั่นไปว่า ห้ามกลับ ป่านนี้ รอมันข้ามคืนแล้วบ่เห็นมันกลับมาเลย ไม่ใช่ผมเป็นคนจีน บ้านหลังนี้ไม่รู้เมื่อไหร่จะยกให้เมียผมสักที ผมถามแกหลายครั้งหลายหนแล้วว่าบ้านหลังนี้จะยกให้ใคร แกบอกว่าให้ดื้อให้ดื้อคำเดียว เสียดายบ้านสวย จะให้ดื้อทำไม
คำบอกลาของเจ้ามันเฮ็ดให้อ้ายเจ็บ แล้วไผสิเก็บ เอาความรู้สึกนี้ไว้ง่ายๆมันบ่ตายแต่มันเจ็บ ถึงสิเจ็บอ้ายก็ต้องทนย้อนเจ้าบ่สน ทิ่มอ้ายแล้วหนีไป อ้ายก็ทน